สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับน้องหนุ่มต่อพ่วงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะ ครับ วันนี้น้องหนุ่มเนี่ยครับก็จัดพ่วงกับ สามคันนะครับนะ แบบแต่งช่วยๆมามนะครับนะแต่งช่วยสามคันนี้นะครับนะคนละสีเพ คนละสีเพนะครับนะชอบกันไหน เลือกได้นะครับนะ <laughs> น้องหนุ่มไปดูเลยครับนะมีสี น้ำมันเหลืองครับนะสีขวาเหลือง ซึ่งก็สีแดงดำ ซึ่งน้ำมันดำนะครับนะตัดเต้าสามที่นี้ครับนะซึ่งรถคนละที่เพนะครับนะก็มารับชมกันเลยเอากันนี้ก่อนนะครับนะ คันนี้ที่ว่าเรื่องนะครับนะว่าเรื่อง ช่วยกันครับคันนี้แบบแต่งแบบVIP มีไฟกันนุ่งครับอ๋อ แล่ท่า มีไฟเป้นี่ครับนะคันนี้ ครับ เนี่ยครับ โอ้ วันนี้จัดสามคันเลยนี่ครับ ต้องให้ลูกค้าของภูเก็ตนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม มีไฟเพดานนะเรียบร้อยครับคันนี้ลูกค้าว่าอยากได้ตรงจากสวีเดนเนี่ยน้องหนุ่มจัดให้เลยครับให้ปีดานบอกว่าจะได้สวีเดน อะไรครับ ทำเลยนะครับคันหนึ่งมาคันที่ช่องแล้วคันนี้คันที่ แดงดำครับ แดงดำตัดเต้ามา กล้วยเหลานะครับเด็กกล้วยเหลานะครับ ห้ามเหลาครับ ไม่รู้ยังหรือแต่ละคันทำคันนี้ ไม่มีกล้วยที่แดงนะครับนะกันนุกกล้วยที่ขวา รถที่แดง กันนี้เหลา กันนี้น้ำมันดำเทา รถน้ำมันนะครับ กล้วย ตั้งกล้วยตั้งแตงกล้วยเอวีดีกินกัดนะครับนะหนุ่มนุ่มจัดให้ลูกค้า เห็นไหม โอ้ ครับสนใจที่ไหนทักทายมาเลย ทักทายน้องนุ่มมาเลยเดี๋ยวน้องนุ่มจะได้ช่วยๆมามนะครับแต่งเส้นกล้วยโอ้ เห็นไหมครับสำคัญนี้นะครับน้องนุ่มก็ฝากไปด้วยนะครับนะ เดี๋ยวน้องนุ่มก็ให้เบอร์โทรไว้นะครับนะโทรมาได้เลยครับกันไหนที่ไหนครับ โอ้ห้ามถูกที่ นะครับ แล่ชัดๆไปเลย อันนี้สวีเดนนะครับโอ้ สุดๆกับอันนี้ ครับ สีเหลืองนะครับอันนี้สีเหลือง บอกไปด้วยนะครับ